ต้องขอบคุณจริงๆครับ
อ่ะอย่างเล่าเรื่องย่อจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าดูชื่อเรื่องน่าจะมีฆาตกรรมอำพรางคดี
ครับพฤติการที่ตายนะครับเป็นคำที่ใช้ในการสรุป การตายของคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีได้หลายแบบอย่างเช่น อุบัติเหตุทนสัตว์ทำร้ายตายฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยครับผมซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มันเกิดจากการที่ว่าหมอบันนะครับคือเป็นหมอนิติเวชเพิ่งย้ายกลับไปทำงานที่เชียงใหม่แล้วก็เจอคดีที่เป็นการแบบความเสียใจของในชีวิตก็คือเพื่อนตัวเองเนี่ยเสียโดยการเหมือนถูกเขาแขวนคอ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยดูรูปคดีแล้วเผินๆเหมือนจะเป็นการฆ่าตัวตายแต่จริงๆคดีนี้เป็นการถูกอำพรางเพราะว่าเขาว่าโดนฆาตกรรม
ใช่ครับแล้วคนที่อยู่ใกล้ตัวของผู้หญิงคนนั้นนะครับก็คือแฟนของผู้หญิงคนนั้นคือผมครับที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ผมไม่มีการสีหน้าร้องไห้เลยครับ
ครับ ใช่ คนที่ผมสงสัยคนแรกว่าจะเป็นฆาตกรรมอ่ะก็คือ
ฆาตกร
ฆาตกรเอาใหม่คนที่ผมสงสัยคนแรกว่าจะเป็นฆาตกรอ่ะคือแม็ก
ฆาตกร ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับดังนั้นเนี่ย
ก็เลยสืบสวนไป
ก็เราก็เลยทำหน้าที่สืบสวนไปโดย สงสัยผู้ชายคนนี้ตลอดเวลาแต่ว่าสุดท้ายเราก็มีอะไรเกินเลยกับผู้ต้องหาที่เราคิดไว้
มันไป spark กันยังไง
เกินเลย มือ
นั่นแหละพี่
มือไม่ต้องมา
มันจะไป spark กันยังไงอ่ะ
เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อยากให้ลุ้นกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็สืบไปเรื่อยๆสืบไปถึงเตียงเลย
สืบไป
ใช่ครับ
ต้องหลักฐานอยู่บนเตียงเหรอ
สืบมา
ใช่ก็ต้องแบบ
ไม่แน่ใจไง
จริงครับ
อ่ะแม็กเราไปทำอะไรให้เขาสงสัยในตัวเรา
เราจับขึงแล้วดึงขนครับไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่กลับมาก่อนครับกลับมาก่อนพี่ก็ ผมก็เคลิ้มตามครับก็ไม่ใช่อะไรครับคือเขาบอกว่า 80% ของเคสจริงๆนะครับคนใกล้ตัวคือฆาตกรครับ
ฆาตกร
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วมันจะเป็นวายยังไงอ่ะ มันเป็นวายในรูปแบบใหม่เลยใช่ไหมอธิบายเป็นยังไงวาย
อ้าว มันเป็น
เป็นการฉีกกฎในวงการซีรีส์วายเลยนะ
ใช่
นั่นสิพี่มันเป็นความรู้สึกของผู้ใหญ่สองคนที่อาจจะมีปมอะไรในใจมาตั้งแต่เด็กและด้วยหน้าที่การงานอะไรเขาก็ไม่อาจจะเปิดเผยตัวตนออกมาได้แต่ว่าเมื่อบรรยากาศมันพาไป
ใช่ครับ
เออ
อ่ะ
แล้วก็ความที่จะไว้ใจหรือไม่ไว้ใจดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็หวั่นไหวกันไปครับผม
อ่ะแล้วความยากของซีรีส์เรื่องนี้คือ
เออ
คืออย่างของผมนะฮะจริงๆทุกตัวค่อนข้างยาก
อืม จริงๆมันยากครับ
ผมเล่นเป็นหมอนิติเวชแล้วเรื่องนี้คือทางโปรดิวเซอร์เขาจริงจังมากอยากให้มันออกมาสมจริงที่สุด
ใช่
ฉะนั้นผมต้อง
ไปอยู่กับศพ
ไปดูวิธีการชันสูตรศพซึ่งไปดูมาแล้วครับผมก็ต้องรู้ว่าการชันสูตรศพเราต้องประกอบด้วยอะไรบ้างผ่าอะไรออกมาเอาอวัยวะอะไรออกมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับผมจริงๆภาพมันอาจจะแบบเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนปกติอะไรเงี้ยแต่สำหรับหมอนิติเวชและคนที่ทำงานตรงนั้นน่ะเขาต้องจริงจังเพื่อหาความยุติธรรมให้กับศพ
ไปมาแล้วนี่
อืม
ครับ
ใช่ครับ
อย่างของแม็กมันจะแบบซับซ้อนไหม character
ซับซ้อนมากครับเพราะว่าตอนกลางวันผมเป็นติวเตอร์สอนหนังสือรักเด็กครับตอนนั้นคือผมเป็นมาเฟียครับ
เออ
ใช่ครับคอยคุม ด้านมืดของเชียงใหม่ครับประมาณนั้น
แล้วเราต้องทำตัว
ผับบาร์ซ่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ก็มันด้านมืดไงอ่ะอ้าว
เอ้าก็ไม่แน่
ครับมันมี
คุมอะไรรถแดง
อ่ะก็ต้องคอยดู
รถแดงเหรอคุมรถแดง
ใช่ครับผมคุมร้านข้าวต้มอะไรเงี้ยฮะครับ
แต่ว่าก็ต้องแบบมันต้องทำตัวน่าสงสัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
ใช่ครับจริงๆแล้วผมอยากให้มองภาพรวมคือมันยากตรงที่ว่าเรื่องนี้มันจะ academic แล้วก็ critical มากตรงที่ว่า ทุกคนอ่ะมีเหตุผลในการ drive ของตัวเองแล้วทุกอย่างอ่ะมีสาระมากคือมีทั้งกฎหมายมีเรื่องของกฎหมายไปเกี่ยวข้องการเมืองแล้วก็เป็นเรื่องแพทย์ใช่
แพทย์
มันจะหนักไปสำหรับซีรีส์วายไหมกับเออ
ครับ ไม่ครับเวลาอยู่ด้วยกันปัญญาอ่อนเลยครับใช่ครับน่ารักปัญญาอ่อนฮะใช่
ไม่ถึงในบทนะ
เวลาอยู่ด้วยกันมันก็
ใช่ครับ
เออ
อาจจะต้มมาม่าให้ผมกิน
ใช่มีป๊อปคอร์นป้อนกันอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยใส่ไส้อั่ว
อันไหนคือเรื่องจริงมั้งอ่ะ
นี่เรื่องจริงนะเรื่องจริงนี่พูดเรื่องจริงอยู่ครับผม
เริ่มงงแล้วเนี่ย
แสดงว่า
ใช่
จริงๆจริงๆด้วยความที่สนิทกันมากอะพอมาเล่นเรื่อง
สาววาย
ใช่
ในอีก character หนึ่งมันทำให้ต้องปรับตัวหรือว่าต้องทำยังไง
คือผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องปรับเหมือนกันเพราะว่า character ใหม่มันก็ต้องปรับแต่ถามว่าเรื่องความสะดวกใจความสบายใจเนี่ยกับคนเนี้ยที่หนึ่งอยู่แล้วครับใช่
character ใหม่ เอ้
พี่ช่วยอธิบายคำว่าสะดวกใจให้พี่ฟังหน่อยว่ามันหมาย
ย
คือเราไว้ใจเขามากอ่ะเหมือนกับเราอยู่กับเขามา5
ถึงอะไร
ปีอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มีเขามาเป็นที่ปรึกษาในชีวิตตั้งแต่แรกอันนี้พูดจริงนะครับผมเป็นพี่รุ่นพี่ที่มหาลัยแล้วเขาก็เป็นคนที่ perfect เข้าใจ feel ไหมครับเป็นคนดีแล้วเขาก็คอยชี้แนะผมในทางที่ถูกเวลาผมจะเกลงเกเรเขาก็จะตบให้เข้ามาอย่างเงี้ยครับถือว่ามันก็เป็นคู่ที่ผมไปทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็ตามเช็ดให้ผมตลอด
แต่ไม่กลัวคนเบื่อใช่ไหมมันจะเป็นเราสองคนตลอดเวลา
โอ้ยอวยผมเลย
โอ้ย
อะไร
ตุนน้อยละ
คือ อันนี้ถ้า
เมื่อไหร่จะมาขอครับเมื่อไหร่จะมาขอ
โอ๊ย
เอาเรื่องคนเบื่อก่อนใช่ไหม คือคนเบื่อเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเคมีของเราอ่ะมันมีให้คนเห็นอีกหลายด้านเลยเราโชว์แค่ด้านอะไรไม่รู้
แต่
อะไรก็ไม่รู้จริงๆ
เราเปิดไปทุกด้านแล้วนะลูก
เรา
ยังเลยครับเราเปิดผ้าแต่เราไม่ได้เปิดใจครับผมใช่ครับผม
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหลังเปิดไปแล้วเหลือแต่ด้านไหน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เหลือแต่ด้านไหน
ตุลมองไงกับน้องคนนี้ดื้อมา5 ปีที่ผ่านมา
โอ้ยไม่เลยครับคือมันเป็นแบบสีสันที่สำคัญมากในชีวิตของเราของผมผมก็รู้สึกว่าการทำงานกับแม็กมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าดึงอะไรใหม่ๆออกในตัวเราทั้งคู่ออกมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
ความรู้สึกของเรารู้สึกว่าตัวแม็กเองอ่ะเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้นครับเป็นผู้ใหญ่มาก
มากกว่าเดิมไหม
<laughs> เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับผม
หนักขึ้นไหม หนักแน่นขึ้นไหม
ก็ หนักแน่นขึ้น
ใช้ได้ไหมมุกเนี้ยเออ
อย่างหลายคนมองว่าการที่เรากลับมาร่วมกันแต่คนจะคาดหวังกับฉาก love scene มากเพราะว่า Together เราก็
เออ
ทำไว้
ทำไปเยอะ
ไม่ผมอยากผมต้อง
ทำไว้เยอะ
flashback ไปตรงนี้ก่อนคือ Together อ่ะเริ่มเรื่องนิยายอ่ะมันไม่มีฉาก สาระเลยพี่คือมีทั้งหมด400หน้าใช่ไหม
NC หมดเลย
NC ไปแล้ว300อย่างเงี้ยคือแล้วไอ้ที่เราสร้างขึ้นมานี่คือเส้นเรื่องอะครับเราสร้างขึ้นมาเองเข้าใจ feel ไหมพี่แต่จริงๆคือมันมาจากตรงนั้นเราเลยต้องพยายามทำให้มันดูแรงอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่มันเรามีเส้นเรื่องให้เกาะเรามีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องโฟกัสอย่างเงี้ยครับแต่
แล้วแรงไหมลูก
อะไรนะครับ
ไม่
เลือดออกครับเลือดออกเลือดออก
แต่แม็กตุนจะยอมเสียตำแหน่งเหรอเพราะว่าเราก็ทำ love scene ไว้ดีติดอันดับมา
ก็จริงๆไปอยู่เชียงใหม่เดือนครึ่งก็อาจจะได้ฝึกอะไรกันบ้างครับผม
ใช่
อะไรอ่ะ
ทำไมหัวเราะน่ากลัวจังวะพี่
ผู้เล่นพี่มาเดี่ยวก็เป็นคนที่จริงๆเขาโฟกัสเรื่องนี้เหมือนกัน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เขาก็อยากให้มันออกมากลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมฉะนั้น
ไม่แต่ผมขอพูดเลยว่าเส้นเรื่องของ บันแล้วก็แทนนะครับหวานแล้วก็น่ารักมากๆเพราะพี่มาเดี่ยวเขาแบบเขาเก่งเรื่องนี้จริงๆเรื่องเคมีเรื่องการเข้าหาของคู่วายเนี่ยเขาเก่งมากครับ ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่คนพูดถึงก็คือซิกแพคของเราสองคน
ใช่ครับ
เปลี่ยนไปแค่ไหนครับ
ก็
กำลังมาครับกำลังมา
กำลัง
ครับ
ไม่ใช่มีอยู่แล้วเหรอมัน
ครับกำลังตั้งใจ ก็มีอยู่แต่ว่าช่วงโควิดบางทีก็กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเชียงใหม่ถ้าไปเราก็อาจจะไม่มีฟิตเนสให้เล่นก็อาจจะต้องแบบเล่นกันเองในห้องอะนะแบบว่า
อืม
วิดพื้นอะไรกัน
ยกกันเอง
ยก
ยกกันเอง
5 ปีผ่านไปความสนิทมันมากขึ้นกว่าเดิมมา
ถามไม่ถูก
คือความสนิทมากขึ้นไหมเหรอพี่
พี่อันนี้พูดจริงๆนะนี่ไม่เฟกไม่อะไรเลยนะคือ
เป็นแฟนกันไหม
ไม่
เอาพี่พูดจริงๆไง
เออพี่ก็จะถามว่าเป็นแฟนกันเถอะเป็นแฟนกันเถอะ
ถามเอาจริงอะเนี่ย ถามเลยเป็นแฟนกันไหม
อ่านใจกันออกอ่านใจกันออก
อ่ะ ไม่จะเล่าให้ฟังว่าขนาดไปทำงานที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคือมันแก้ผ้า
อ่ะเห็นแล้วในออนเซ็น
ออนเซ็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ปีแรกๆผมก็เลยแบบว่ามันไม่เหลืออะไรให้อายกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยถามว่าสนิทไหมสนิทใจแล้วก็ไว้ใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ก็จนมันมีรูปคู่เหมือนว่างานแต่งงานด้วยรูปชุดบ่าวสาว
ผม ใช่ใช่ อันนั้นคือเป็น fan meet ของที่ญี่ปุ่นครับเขาจัดให้เป็นอย่างนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันตอนที่ผมเดินเข้าไป
ญี่ปุ่น เขาทำให้ นี่คืองานแต่งแรกในชีวิตเราเลยนะเว้ยแล้วเป็นแต่งกับไอ้แม็กด้วยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ มันก็น่ารักดีครับ
เห็นมีหลุดปากพูดกัน my husband my husband อะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อ my husband เหรอครับ
ใช่ไหม
จริงๆก็
มันเป็นยังไง
ครับคือตั้งแต่เรื่องกอนน็อกซีซั่น3เนี่ยเราก็เป็น husband ด้วยกันอยู่แล้วครับผมก็จริงๆถ้าในชีวิตจริงมันก็อ่านใจกันออกหมดแล้วนะคำว่า
ใช่ครับ
husband มันก็อาจจะ represent แค่ว่าเราผูกพันกันมาก
เพราะย้อนกลับไปแม็กเคยสัมภาษณ์ว่าอยู่ใกล้ตุลก็มีหวั่นไหวบ้าง
ใช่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 นี่พูดจริงนะคือเอ้ยก้นเขากลมมากเลยพี่จริงๆพี่เคยเห็นก้นเขาบ้างเฮ้ยจริงๆ
พี่
เฮ้ยนี่พูดจริง
ไม่เคยเห็นพี่ขอดู
เออไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหม
อ่ะต่อต่อ
จริงๆมันถึงขั้นหวั่นไหวมาด้วยความที่สนิทกันมากๆ
ไม่มันไม่ได้หวั่นไหวนะแต่ผมรู้สึกบางครั้งแบบผมรู้สึกว่าเขาสวยงามอ่ะเออจริงๆเหมือนแบบเหมือนเห็นนกยูงอ่ะ เออแบบหุ่นเขาเหมือนรูปปั้นกรีกที่แบบแกะมาแล้วอ่ะอะไรเงี้ยผมก็มองแบบเออเฮ้ยแม่งเฮ้ยดึงดูดว่ะอะไรเงี้ยเอ้ยจริงๆจริงๆผมก็รู้สึกอย่างนั้นครับ
เออ
มียอมรับ
แม็กรู้สึกอย่างนั้นแล้วตุลล่ะคะ
ก็ครับไปเชียงใหม่ยาวๆก็ไม่รู้ว่าแบบอาจจะได้ลองอะไรใหม่ๆอยู่ยาวอยู่กันยาวครับผมจริงๆก็มีเรื่องให้อัปเดตเกี่ยวกับแม็กซ์เสมอเสมอครับผมเราก็เวลาอยู่ใกล้ๆกันเราก็แบบนั่งคุยเรื่องชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรยาว อยู่ยาว
จริงๆเราหวั่นไหวบ้าง
เราก็
เออมันหมดไหวไหม
ไหม
เราหวั่นไหวบ้างไหม ก็ไม่รู้ดิก็ มันก็หล่ออะครับ
ไม่อย่างช่วงที่แบบกักตัวเราก็ไปกักตัวแบบว่าทำคอนเทนต์ TikTok ด้วยกัน
คิดถึงแล้วก็นัดกันแบบว่ามาคอนโดกูดิเราถ่าย
ใช่
TikTok กันอะไรเงี้ย
ดูดิชวนไปคอนโดตลอด
เออแล้วเราก็ไป
ไป
เราก็ไป
จริงๆไม่จริงๆพอคนเห็นรูปคู่ด้วยกันคนจะเข้าไปเมนว่าเอ้ยแต่งงานกันเถอะหรือ
สบาย
marry me อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างมีความเคอะเขินยังไงหรือว่ายังไง
ผมว่าผมดีใจนะที่แบบเราเลิกเล่นวายมา2 ปีแล้วแต่คือแฟนคลับเรายังเหนียวแน่นอ่ะอันนี้เป็นอะไรที่แบบต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนแล้วก็ ถ้าแบบถ้าเขามีความสุขเนี่ยถ้าผมแกล้งกันแล้วเขามีความสุขเนี่ยผมทำให้เลยอ่ะคือแบบว่าปกติผมก็ทำกันอยู่แล้วแค่ออกกล้อง
เป็นแฟนกันเลยได้ไหมแฟนก็จะมีความสุขกว่านี้
ลองแม่สัก2 วันลอง2
เออ
วัน
ถ้าตอนนี้ไม่ใช่เหรอจะลองอีกเหรอ
ตอนนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ลองกันได้เรื่อยๆอ่ะพี่
เออ
ลองกว่าจะเป็นแฟนอ่ะนะ
บางทีคำตอบของดูสองคนที่ทำให้พี่ถามไปตอบไม่ได้กันเลย
ใช่
มือสั่นนะมือสั่น
สุดทางมากพี่
แล้วพอมาคนมองว่าเราเป็นแฟนกันมาทำให้ สาวๆหรือว่ายังไงจะกล้าเข้ามาไหมหรือว่าเอ้ย
ไม่ก็สบายใจนะเราก็รู้สึกว่าเราก็โฟกัสแต่เรื่องงานไงเพราะชีวิตเราก็มีมัน
ไม่แต่คือ ลองผมพูดจริงนะชีวิตทุกวันนี้ทุกคนถามว่าแม็กมีแฟนไหมแม็กก็บอกอ๋อตุลไงแฟนแม็กอะไรเงี้ยเฮ้ยจริงพูดไปเลยอะไรเงี้ยคือแบบคนก็จะคิดว่าเราแบบเฮ้ยมีแฟนไหมไม่มีแฟนหรืออะไรยังไงเงี้ย
เขาไม่ได้สงสัยอะไรแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ผมคิดว่า
แสดงเราก็กล้าพูดเต็มปากว่าตุลก็คือแฟน
ไม่ เราพูดแบบว่าเออเนี่ยแฟนผมอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบอ๋อเออเนี่ยจบแค่นี้แค่นี้เลยไม่มีใครแบบว่า
เออ อ่ะ
มันง่ายกันเลย
จริงเหรอวะอ๋อเออ
ง่ายจังวะ ตุลเคยบอกไหมว่าแม็กเป็นแฟนเรา
ก็มีคนถามคนแบบก็ไอ้แม็กไงแม็กไงอะไรอย่างเงี้ย
อันเดอร์ดิ
แสดงว่าถ้าผู้หญิงจะเข้ามาจีบอะไรหมดสิทธิ์แล้วแหละ
ขำ
หมดสิทธิ์แล้ว
เพราะว่าเป็นแฟนกันแล้ว
เออ
จริงๆด้วยความสนิทกันมันมีปรึกษาเรื่องอะไรกันบ้าง
ทุกเรื่องเลย
สุดตอนนี้เขาพาดหัวข่าวแล้วนะแม็กตุนเป็นแฟนกัน
เหมือนกัน
เออแม็กตุนเป็นแฟน
เออนั่นแหละพี่คิดอยู่
เนี่ย
พี่คิดอยู่เหมือนกัน
ไปติดกล้องรอที่ห้องที่เชียงใหม่
ใช่ ให้ผมเดินสะดวกเลยพี่
เอาปรึกษาอะไรกันบ้างเวลา
ปรึกษาอะไรมาส่วนใหญ่ก็เรื่องชีวิตกับการทำงานนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็หลังจากมีละครอะไรเราบางทีเราทำธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คิดเห็นไงถามความรู้สึกว่าแบบมึงว่ายังไงกูทำอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่อย่างล่าสุดผมตอนแรกผมตั้งใจจะบวชเมื่อปลายปีที่แล้วครับผมก็ปรึกษาพี่ตุลว่าอยากจะเข้าบวชแบบที่วัดลาดบพิตรใช่ครับ
ไปวัด สมเด็จใช่ครับผมก็
ใช่ใช่ใช่
ครับแล้วก็ผมก็พาแม็กไปฝากตัวอะไรเรียบร้อย
เพราะผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยตั้งแต่บวชมาเขากลายเป็นคนละคนเลยแบบหน้ามือหลังมือ
หน้ามืออ่ะก่อนบวชเป็นไงอ่ะ
เหมือน ก็บวชเป็นสีดำอะพี่สีดำแบบโคลนโคลนเลือดสีโคลนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว สี เทาก็พอสีเทา
อ๋อโอเค
ใช่ไหมครับแล้ว
ครับผมตอนนี้สะอาดขาว
หลังบวช
พอหลังบวชแล้วเป็นยังไง
เหมือนใช้โอโม่มา
เอ้ย
ใช่
เปลี่ยนอะไรไปบ้างเปลี่ยนอะไร
อันนี้หมายถึงก้นหรือว่าหมายถึงอะไรจิตใจ
ผมก้นขวาคุณเหรอ
พี่ต้องพิสูจน์แล้วล่ะ พี่ตอบ
ผมพูดถึงเรื่องผ้าเหลืองอยู่แล้วผมมาต่ำตบอย่างนี้ได้ไงเนี่ยผมขอโทษตัดออกให้ผมหน่อยเอ
กำลังจะดีแล้ว
อ
เอาเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังบวช
เขาเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคุณอ่ะ
ผมเหรอถามผมเหรอ
เออ
ไม่ถามแม็กอะว่า
ถามแม็กว่าผมอย่างไรนี่ผมนิ่งขึ้น
พี่แม็ก
อ๋อ
หรือเปล่า
ไม่เขา
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยแบบบงเบียร์อาจจะมีบ้างตอนนี้คือแอลกอฮอล์คือตัด 100% เลย
เรียกว่า hang out มีบ้าง
hang out มีบ้าง
ใช่ใช่ครับ hang out มีบ้างแล้วตอนนี้คือเขาตัดไปเลยแล้วก็เขาโฟกัสเรื่องอนาคตมากขึ้นเขาอยู่ในศีลธรรมมากขึ้นเขาพยายามจะรักษาศีลตลอดเวลาเขาสวดมนต์ให้ผมฟังด้วยครับ
จริง
เหมือนพยายามแบบเป็นแพร่แบบนักสอนศาสนาแพร่ศาสนาให้ผมแล้วด้วย
ทำไมงั้นพี่ถามนิดนึงไปสวดมนต์กันตอนไหนเขาต้องสวดมนต์กันก่อนนอน
เออ
ก่อนนอนไงพี่
ก่อนนอนเนี่ย
แสดงว่าเรานอนด้วยกัน
ไปทำงานใช่
นอนด้วยกันทุกวันเหรอหรือยังไง
นอนไม่เวลาไปทำงานด้วยกันครับ
ทำงานก็นอนด้วยกันทุกวัน
ส่วนมากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ไม่ก็บ้าน
ใน 1ปี 365 วันเลย
ไม่ไกลกันด้วยบ้านไม่ไกลไงยี่จังเลยอ่ะ
ไม่ขยี้เนี่ยเหนื่อยไหม
พี่ถามจริงการที่เราเจอกันสนิทกันมากๆอ่ะมันมีงอนกันมาเพราะว่าด้วยความที่สนิทกันเยอะเกินไปอ่ะ
คือผมกับเขาอ่ะเหมือนรู้จังหวะกันว่าเนี่ย
กำลังจะงอนแล้ว
จากการจะขึ้นกันแล้วอารมณ์มาแล้วก็จะเงียบเหมือนเรารู้กันว่าแบบไม่พอใจแล้วล่ะอะไรเงี้ยเราก็เงียบเราเลยไม่เคยทะเลาะกันนะ
ไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่เคยทะเลาะกันเลย
แต่มีแบบขึ้นนะแบบในใจมาแล้วแบบโอ้โหไม่ไหวว่ะแต่ก็เงียบ
อ๋อเหรอ
แต่ตั้งแต่พี่ดูมาคือแม็กก็จะยอมตุล
ตุลน่ะยอมผมพี่
ยอมแม็กยอมแม็ก
จริง
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จริง ใช่ยอมผมเยอะ
เราก็รู้จังหวะเราก็รู้จังหวะเขาครับก็เป็นน้องอ่ะ
จังหวะในการยอมคือแบบเงียบอย่างเงี้ยเหรอหรือไม่คุยอย่างเงี้ย
จังหวะในการที่แบบเราก็พูดเปลี่ยนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าไป
อืม
เออ
อ่ะพี่ถามในเรื่องงานละครถ้าหลังจากนี้ไปอ่ะ วงการชีวิตคู่วายของเราจะวางแผนไว้ยังไงบ้างเพราะเราก็ยาวนานลากมา5 ปีแล้วนะแต่ความนิยมเราก็ยังดีอยู่
อ๋อครับ คือจริงๆแล้วอ่ะเรื่องโอกาสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นของทางผู้ใหญ่อะเนาะที่เขาจะให้โอกาสเราหรือเปล่าแล้วก็รอบเนี้ยเราไม่อยากมองว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่อยากจะทำไอ้ตรงเนี้ยให้ดีที่สุดแบบว่า Manner of Death เนี่ยมันเป็นการ comeback ของแม็กตุลที่แท้จริงแบบจริงๆจริงๆแล้วอยากจะให้มันดีแล้วก็ตอบแทนแฟนคลับที่อยู่กับเรามายาวนานจริงตั้ง5ปีอย่างเงี้ยครับ
แล้วรู้สึกว่าเขาไม่เบื่อคู่เราเลยบางคู่อาจจะบอกว่าเล่นบ่อยๆแล้วมันดูเอียนแต่ของเราก็รู้สึก่ว่า
ผมใช
อยากให้ร่วมงานกันบ่อยๆจริงเหรอ
ใช่ ทุกวันนี้เขาก็ยังเรียกหา TikTok แม็กตุนหรือว่า story แม็กตุนอยู่เงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็ดีใจนะครับมันนานนะมันครึ่งทศวรรษเลยนะ
5 ปี
5 ปีอะเรียนจบ
ประมาณ
แล้วอะก็ยังแบบยังอยู่กับผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะตอบแทนสิ่งเนี้ยให้กับทุกๆคนที่รักพวกผมครับ
แล้วมันจะมีผลต่องานอื่นไหมถ้าเราแยกกันไปแต่ละคนไปทำงาน
ผมว่าไม่มีนะล่าสุดผมไปอยู่กับพี่นุ่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
กับพี่นุ่นก็ดีนะถอดเสื้อตลอดเลย
ใช่ใช่
ช่างซ่อมไฟไงมึงช่างซ่อมแอร์ในเรื่องอ่ะก็กูดูอ่ะใช่ไหมเป็นช่างซ่อมแอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราเป็นนักข่าวไงเราก็เลยต้องวุ่นรักนักข่าวนิดนึง
คุณอาจจะขายดูบ้าง
เป็นช่าง
กรุบกรุบกริบนะกรุบกริบกรุบกริบครับผม
อ่ะฝาก
ฝากพฤติการที่
ได้ครับ
ว่าเราเป็นแฟนกันไม่ใช่ฝากซีรีส์ที่เราจะถ่ายนัดไม่สะกิดพี่เลย
ตาย เออ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพฤติการที่ตาย Manner of Death นะครับผมกำลังจะเริ่มถ่ายทำกันอย่างเข้มข้นที่เชียงใหม่ครับผมก็หวังว่าการไปอยู่เดือนครึ่งเนี่ยจะได้ผลงานที่เป็นความสวยงามในใจของทุกคนได้เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับว่าครั้งหนึ่งแม็กตุนเนี่ยเคยเป็นบทนี้แล้วก็ได้ดูทุกคนพฤศจิกายนนี้
ครับผม ครับ
VTV ครับผม
ครับผม
แม็กยังไม่
ขอบคุณ
ค่ะ
พูดเลย
ครับ
แม็กค่ะแม็กค่ะแม็ก
ครับก็อยากให้ติดตามนะครับรับรองว่าทุกคนที
รอค่อย
เชียร์พวกเราว่าแบบต้องให้ได้ cast เป็นคู่เราจริงๆเงี้ยจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะพวกเราก็แบกภาระแล้วก็แบกความหวังของทุกคนมาอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
แบ่ง
ครับอินเสิร์ตหน่อยครับ